สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ <coughs> มาครับ คลิปนี้มีหนึ่งองค์นะ ได้พิมพ์ใหญ่เก่าๆมานะครับ นี่ แห้งแก๊กเลยนะ ลึกดีนะฮะพาลึกดีนะครับ เนื้อแห้งๆนะครับ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ เก่านะฮะ เก่าจนแห้งเลยนะครับ พระลึกดีนะฮะ ชมด้านข้างครับ นี่ฮะพระลึกบึกเลยนะฮะ มีคราบเก่าๆนะครับ แห้งๆนะครับผม เผื่อใครชอบนะฮะ แบ่งปันกันไปนะครับผม เปิดเบาๆนะฮะ เปิด 3,500 นะครับ ใครชอบทักมาเนาะ เนื้อแห้งๆเลยครับพระได้ลึกดีนะครับ นี่หัวไหล่คิวๆนะครับ ชมด้านหลังครับ นี่ แห้งแก๊กเลยนะพระนะครับ พระมีอายุนะครับ เห็นไหมฮะ จะลั่นๆตามขอบนะครับ เนื้อในหนึกดีนะฮะ อันนี้เขาแห้งจากการเก่าเก็บนะครับผม ถ้าใช้ได้เหงื่อได้อะไรหน่อยนะครับ หนึกเลยนะครับ ลองดูครับ ใครชอบทักมานะครับผม ซุ้มลึกดีจังนะครับ 3,500 บาทครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานวัดระฆังนะครับผม ไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับ FC นะฮะ ทักมาขอรู้เพิ่มเติมนะครับ 3,500 บาทครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานวัดระฆังเนาะ โอเคนะครับ